ถ้าใครเป็นสายเนื้อแนะนำมาร้านนี้เลยโลฮานะ
นะ คุ
sukiyaki ร้านจะใช้เนื้อ
ทาง
a5
นำ
เข้าจากเมืองคุมาโมโตะประเทศญี่ปุ่นเฉพาะเนื้อเกรด
คัด
บี เอ็ม เอส สิบเอ็ด สิบสอง เท่านั้น มื้อนี้เรามาทานคุโรฮานะเซตนี้เนื้อเขาให้มาเยอะมากหกร้อยห้าสิบ
เซต หก
กรัมมีเนื้อรวมมาให้
จะ
ห้า ชนิดนี้สำหรับทาน
เซต
สอง คนนะได้น้ำซุป
จะ
สอง หม้อผักและเครื่องเคียงอีนานิวะอุด้ง
ชุด เส้น
ชาเขียว
ชา
ไอศครีมยูสุเชอร์เบตอย่างละ สองที่
เปิดด้วย welcome drink
แก้วนี้เป็นน้ำลิ้นจี่น้ำซุปมาทั้งสองแบบเลยซุปน้ำดำ
สั่ง เริ่มด้วย
sukiyaki จะนำผักมาย่างให้มีกลิ่นหอมก็เทซุปน้ำดำก็นำเนื้อตามลงไปเนื้อมาจุ่มไข่ดิบทาน
เรา จากนั้น แล้ว นำ เนื้อนุ่มมาก
แล้วก็ทานกับน้ำจิ้มพอนสึยูซุนำต้นหอมและขิงซอยกระเทียมมาผสมให้เข้ากันซุปน้ำใส
ให้ พริก ส่วน
shabushabu ทานคู่กับน้ำจิ้มงาแนะนำให้เอาน้ำมันพริกญี่ปุ่นใส่ผสมในน้ำจิ้มงาร้านเขามีผงโรยข้าวให้เลือกหลายรสชาติเลยนะแนะนำฝาสีเหลืองผงโรยข้าวสาหร่ายนำน้ำมันพริกญี่ปุ่นคลุกกับข้าวสวยทานคู่กับเนื้ออร่อยยิ่งขึ้นใครมาคนเดียวทางร้านเขาก็มีเซตเล็กขนาด
จะ แนะ ที่ แนะ และ มา ทาน ถ้า
หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมด้วยจากนี้ทางร้านเขามีเครื่องดื่มให้ดื่มฟรีไม่อั้นด้วยคุโรฮานะจะอยู่ถนนราชพฤกษ์บ่ายสองถึงห้าทุ่มหยุดทุกวันจันทร์
นอก ร้าน เปิด